ใครที่ชื่นชอบศิลปะในการใช้ภาษา หากเพื่อนๆได้ชมคลิปนี้แล้ว เพื่อนๆจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจและอยากใช้ภาษาของตนเองเพื่อการสื่อสารแลกเปลี่ยนเพิ่มมากยิ่งขึ้น Let's come to spy on native speaker. Is English is too difficult? พูดภาษาไทยก็ยังไม่เข้าใจ เว้าแล้วเว้าอีก เว้าแล้วเว้าอีกก็ซื่อๆอยู่ เพื่อนๆคะ ข้อสงสัยและคำถามเหล่านี้จะค่อยๆจางหายไปเมื่อเพื่อนๆได้มีโอกาสได้เข้ามาชมในช่องนี้นะคะ WOW THAI ไปอังกฤษค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชม ครูเต้ยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ช่องนี้นะคะขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ได้เข้ามาสอน ไม่ได้เข้ามาสอนภาษานะคะ แต่ว่าจะเป็นช่องที่เข้ามาเพิ่มพลังปาก แล้วก็เพิ่มพลังใจให้กับเพื่อนๆ ผู้ที่รักในภาษานะคะ แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะพูด เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเพิ่มพลังให้ทั้งปากและใจค่ะ Good morning from England, everyone. Welcome you guys to my WOW THAI ไปอังกฤษ channel. TASSANEE is my name, or just Tas is okay. I am originally from the northeast of Thailand, from famous Isan. This channel will be about you guys, and we will communicate to each other in three different languages. Hopefully, this will be Central Thai, local Thai or Isan, and obviously English. I am going to share my use of them by doing all kinds of activities in the new channel. พี่น้องที่มีความรู้สึกอยากอายบ่กล้าเว้า เขินอายภาษาถิ่นของเจ้าของ หากได้มาติดตามช่องนี้แล้ว อาจจะเฮ็ดให้พี่น้องมีทัศนคติที่มีความภูมิใจในภาษาของเจ้าของนั้นเพิ่มขึ้น และก็ครูเต้ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องอยากเรียนรู้ในการเว้าภาษาของผู้อื่นมากขึ้นค่ะ เพราะการที่เราเป็นคนไทย มีความภาคภูมิใจในการใช้ภาษาไทย และมีภาษาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว แค่นั้นยังไม่เพียงพอต่อการปรับตัวในยุคนี้ค่ะ เรายังต้องอัพ ต้องปรับ และปรุงแต่งชีวิตในสไตล์หลายภาษาค่ะ Okay guys, if you are someone who is interested in Thai languages, I would like to invite you to join in with me here, or we can also listen to English native speakers together. If you like the idea of having fun with different languages, please subscribe to my channel and you won't miss my first video if you hit the notification bell.
ท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกนะคะ รวมไปถึงพี่น้องที่อยู่เมืองไทยด้วย ไม่ว่าจะอยู่ทางภาคกลาง เหนือใต้ออกตก ภาคอีสาน ขอให้พี่น้องทุกคนนะคะ ดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองก็เหมือนกับเป็นการดูแลคนอื่น เพื่อไม่ให้ติดโควิดนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย พี่น้องไทยบ้านทรงบ้านเหนือบ้านใต้เป็นอะไรนอจ้าสบายดีกันอยู่บ่นอพี่น้องไทยผู้ไทยไม่ได้ทักทายกันเลย เอิ่มผู้เลยเฮ็ดเพลอยูซิเลกาอย่าลืมนะคะเขียนคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันแน่เพื่อจะได้ให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนจากกันไปกรุณากด subscribe หรือกดติดตามให้คุณเต้ยมีกำลังใจในการทำคลิปแรกด้วยนะคะ แล้วกรุณาอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ Hoping to see you soon guys. Thank you very much. สวัสดีค่ะ Bye.